โดนละ
โอ้
ตัวหน่อยไปแล้ว
โอ้ย ตัวน้อยไปละละตัวโตตามไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ่นป่าอยู่ประตูน้ำย่างใส่ที่เก่าครับวันนี้ครับผม นะครับส่วนนี้ก็ต้องมาแถวนี้ก่อนแถวบ้านมันอยู่บ่ติดนะพี่น้อง มาไกลเนี่ยก็บ่เป็นหยังพี่น้อง มาลุ่นน้ำกันครับ
โอ้
เหลือปะ
ไปซ้ำ โอ้เหลือ ระวังลูกระวังลูก
ล่มล่มล่ม ก็ยังคือคักกันอยู่พี่น้องยังตักปลาตักยังกันอยู่ครับ
กำลังคึกคักอยู่นะ เต็มอยู่
บรรยากาศก็ดีพี่น้องมันนี่ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้ม
<laughs> เดี๋ยวร้อน
ใครก็ฝนตกครับผม น้ำก็ยังแห้งคือเก่าครับน้ำแห้งคือเก่า ไปเพื่อเบิ่งด้วยพี่น้องเอ้ย
ปิวไปละ
อยู่บ่ละปลามีบ่ มีพ่อโต
มี เอ้า
ใส่8 ศอก 2 เส้นเครื่องเอ็น20คือเก่าพี่น้อง ยอดำคือเก่าครับ นี่มันงามใหม่ร้อยไปก่อน
นะ จ้ะ
ขอเขาอยู่เนี่ย ครับ ยกไปขายได้พี่น้อง ตรงนี้สองปาก
หนุนสองปาก
คนกับง่ายนะครับเมื่อยพอดี
หนุน เมื่อยพักก่อน อุ้ยโดดแล้ว
ปลาสังกวาด ทอดบอกพี่น้องปลาสังกวาดนี่ ตัวมันน้อยครับ
ตัวยาวปิด <laughs> ตัวยาวปิดเลยอะ
ลมยังขึ้นมา ฝากไว้น้ำพี่น้องครับพระยาย่อพี่น้องย่อดำย่อขาวกับโป่งยงย่อครับกองแกงอลูมิเนียมครับกระทักไล่ครับสามารถสอบถามได้พี่น้องมีเป็นพี่น้องทั้งสปป.ลาวครับ อยากได้ย่อมียกฟังผมกระทักเข้ามาได้พี่น้อง ย่อดำย่อขาวเอ็นเกลียวนาโน ครับ มีบริการจัดส่งด้วยกันครับ ไม่อยากไม่สนุกนี่ก็น่ารับได้พี่น้อง อันนี้ขอบคุณหลายที่อุดหนุนกระโปรง ซีปากแล้วก็ย่อปากหนึ่งครับเดี๋ยวมือจะส่งให้ครับผม มาส่งหอนหมองอันนี้บ่เสียค่าส่ง หนึ่งตัว
เอ้มาแล้ว
ตัวเดียวนี่บอก
สอง โอ้ตัวเดียวที่ไหนล่ะ <laughs> อันนั้นแม่นตัวเดียวจ้ะล่ะ
เป็นเห็นโดดตัวเดียวนี่แหละ มันไปกับพ่อด้วยกันไปพี่น้องคนละฟัง
อืม
ตัวง่ายอยู่พี่น้องปลาครับ ขามันสองเส้นเชิงนะมันใส่ย่อสองเส้นเชิงแล้วมันก็ ตัวงามครับผม
ใส่สองเส้นไม่ไหวแล้ว
สองเส้นบ่ไหวพี่น้อง
เมื่อย โดนแล้ว นั่นไง
ปกติผมยกสองเส้นเชิงอยู่แล้วนะครับ มันโดนนี่ยกสองเส้นพี่น้องเลย
สองเส้นเมื่อยน้ำมันอู้น้ำมันแรง
หนักน้ำพี่น้อง
มันนัก
น้ำแห้ง ใส่สองเส้นเชิงสบาย ขายก็ขายง่ายนะครับขายปลาก็ขายง่ายนะ ลูกค้าที่แบบลูกค้าประจำเขาก็คงว่าผมใส่สองเส้นเชิงสิพี่น้อง คุ้มค่าเงินที่เสียไปนะ
โอ้
โอ้น้ำแห้งเลย
โอ้ยคือแรงแค่ละน้ำ มาแล้วหนึ่ง
ตัวเดียวนี่นะมั้ง
เก้าเอ้าคือรู้ไปแล้ว
บ่ผ่านเกณฑ์ คือทางล่างมันบ่เอี่ยมเลยพี่น้อง
ข้างล่างมีตั้งงาใหม่
ข้างล่างมันสิเป็นจังซี่นะครับ
ต้นอันนี้ไหม แต่ก็เรียกต้นนี้
เมื่อยง่ายก็นี่นะ
โดดแล้ว
มันก็เป็นตะยกเยอะครับพี่น้องว่าจังซี่3ตัว4ตัวจังซี่ล่ะครับ
เก็บย่อยละ
รวมกันพี่น้องมันสิพอเป็นปุ่มบ่นะ
อืม
ขอเวลารวมละ10ตัวจังซี่ก็พออยู่ได้ครับ
อืม
3ตัว4ตัวเก็บไปเรื่อยๆ แต่บางคนเขาก็ตัก เป็นโลมีครับมองมันถูกมองมันนะพี่น้องยกย่อ
อืม
ถึงมองปลามองหยังครับมันก็ติดดี
อุ้ยไปเลยตัวโตเลย ปลาหมู
ปลาหมูอยู่เลยเนาะ ปลาหมูกับตัวใหญ่ครับ โอ้ยลุง ไปก็ต้องเบิ่งระดับน้ำไปนำครับ
<laughs> คอยดูเรื่อยเลย
เออ
นี่ไหมระดับน้ำ ไม่ดูไม่ได้
พอเขาเปิดน้ำเปิดหยังมาครับน้ำมันมาจาก ทางเหนือครับ บ่มั่นใจมาจากมันแม่น้ำยมบ่นะเส้น
ใช่ ไม่รู้มาผ่านมาหมดหรอไม่แน่ใจ ต้นมาได้หลายสาย
เงียบแล้ว ตัวเดียวนี่บ่
โอ้ล่วง โอ้โห
โอ้ แก่งปากกาพี่น้องรอบนี้
<laughs> เฮ้ยดับปื้อมาตั้งหลายตัว
ปลาลิ้นหมาก็ไม่อีกเลยพี่น้อง
ปลาอะไรนะ
ปลาลิ้นหมา
เขามาทำอะไรกินบอกน้ำเด้อ ปลาลิ้นหมานี่ไหม
พี่น้องปลาลิ้นหมา เรียกปลากัน
ตัวมันใหญ่ได้กว่านี้ปะ
ง่ายใหญ่หรอก คือไปใหม่ก็เป็นแบรนด์นี่นะพี่น้อง
โอ้
นี่ครับ
คือปลากระเบนคล้ายๆเนาะ
เออ
คล้ายๆปลากระเบนแต่ไม่แม่น
ปากก็นี่ตาอยู่เลย
มีอยู่ตาเดียว
สองตา
สองตาบ่
เอออย่าเทิงๆนี่ มันเป็นแบรนด์ไปเนาะปากมันก็เบิ่งปากอ่ะ
ปลาคือปลาดูดเดียว
ปากนี่คืออะไร ปากพากลางมาเลย
<laughs>
เอาไปยังกินบ่อยนะพี่น้องเด้อ ครับ ผมไม่เคยกินพี่น้อง ปลาเนี่ย จะไปยังกินฮะ
มาแล้วหนึ่งสองสาม เอา อย่าเฮ็ดเฮียดิปิวตามน้ำเลยเด้อ <laughs> เฮ็ดเสียก็ปิวตามน้ำเลยนะ นี่
โอ้ตัวนี้ครับผม
นี่
ลมมากก็ดีอย่างพี่น้องบ่ฮ้อนนะ เป็นพัดย่อครับย่อเขายกขึ้นมาเท่านั้นล่ะ ว่างง่าย
ถึงแล้ว
มีบ่
ถึงแล้ว
ง่ายไหม
นั่นน่ะ ยอมันตึงๆอยู่
ออกก็บ่ออกตรงนี้
หลุดแล้วตัวนี้แหละไปครึ่งตัวแล้ว อ้าว
สามตัวครับรอบนี้ ตัวหน่อยบ่นับเด้อ
ตัวนี้หัวเสียไปครึ่งนึงแล้ว หลุดบ่ ครึ่งนึงแล้วครึ่งนึงแล้ว
ปลาสอยยังขีดแดงๆ
แค่พอสวยเอียง ตัวมันเป็นขีดแดงๆเลยไหม ดูเขาเอิญปลาสอยยัง ปลาสอย
ขีบมันแดงนะพี่น้อง ปลาสอยขีบแดงบ่
จากโอ้โหคือกัน <laughs> ไม่รู้ว่าเรียกแบบไหน เรียกปลาสอย
สนุกติดดีนะห้องนาเค
มาแล้ว
โอ้ตัวนี้นะ
ตัวเบลอเลย ดูของนาเคบุญ <laughs>
เนาะ
เห็นไหมน่ะไกลริบเลย คนละฝั่งมันอ่ะขาวจั่วเลย
ขาวๆนะพี่น้องสองเส้น
โอ้ยเนาะ
มาแล้วตัว
มาแล้ว นั่นน่ะโอ้ตัวนี้ไหม หุ่นของโอเคอะเออน่ะ
น้ำแห้ง
ต้องวิดตัวตามยอเลย
น้ำมันแห้งพี่น้อง แห้งแห้งให้มันยอดทีแห้งอู่น้ำเลยพี่น้อง
แห้งนะ
หนักครับ เส้นหนึ่งเส้นเคยบ่ทันปลาแล้วฮะ
การหรอกยกไม่ค่อยขึ้นด้วยน้ำยิ่งน้ำแรงๆนี้ยิ่งหนัก
หนักครับ ขาย่อเสียเอาครับพี่น้อง
ได้
กี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ <laughs> สามตัว
พักยังกันนะ มาแต่เสานะ เมื่อยกับพักพี่น้อง เติมพลังเติมให้ลงมาก่อน มีโดดบ่
นี่ โอ้สามตัว ตัวเบลเลอร์เลย เปิดบู
เอ้ย งานเดี๋ยวละ
หมุนไม่ได้บ่หมุนให้มันอยู่ฝั่งนู้น เอายางมัดให้มันตูเลย
ไม่ทีมยังก็ขาดพี่น้อง
ฮะ เอาหนังยางมัดให้มันตูไหม หนังยางมีนะ
โอ้โดดบ่ยังล่ะ บ่มีบ่
มีเห็นแทดๆอยู่
เดี๋ยวมันดิ้นว่ากาตายแล้วโดดไปก่อนตัวนึง
<laughs>
แห้งบ่หูคือว่าเนาะ
อืม
ตึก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 
มาแล้ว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 
ออกมา
โอ้ลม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 
เอาไป
ฮะ
ไม่มี
เราไปยกนู่นบ่
บ่ติดก็แบกย่อไปเลยพี่น้องเลือกเอารถจมหม้องใด
<laughs>
ลงถึกโล่งๆอะใครอยู่หั้นลงบ่ถึกหม้องโล่งๆก็ย่อขาดครับผม มีไหม
มี
เป็นไงพี่น้องโอ้
โอ้ย
น้อยน้อยน้อย
โอ้โหหลายตัวอยู่ เอ้า
มีอีกปลานี่ตัวนึงไง
อะไรอ่ะ
กระดามน้อย
เหี่ยงแล้วขึ้นอัน
ติดอันนี้เพิ่น
ที่
ขีบ
ขีบมัน
ลงพี่น้องเอ้ย ลงมาฝนจะมาเด้อ
โอ้ยมากันโอ้โหปลาใหญ่
เมฆมันหนาขึ้นหนาขึ้นแล้วครับตอนนี้
งับน้ำกระจายเลย ตัวก็บ่เป็นยังฝน ตกตกไม่แน่นะปลาติดดีเด้อ หนูดูของละเค แล้วก็ติดดีเด้อนะ ติดทีละเป็นซิปแล้วมั้งเนี่ย มาโดด โอ้ยพลิกไปเลย
น้ำมันพัดอยู่ ขอบเนาะ โอ้โหโดน
โอ้โห เห็นโดดแต่ไกลเลย โอ้โหหลายตัวอยู่แล้วล่ะ หลายตัวอยู่
มันติดจังซี่ปลาคนนี่สู้ปลาได้บ่เนาะพี่น้อง
คนจะตายก่อนปลา
งานนำแห้งๆมันจะบ่ปวดแอวนะครับ ดีแต่ว่ามีกระโปรงซอยนะ มันมีกระโปรงนี่ก็แย่คือกันครับ
เห็นเรากินยาไปสุดนึงแล้วเด่น
<laughs> คุ้มค่าขายปลาพุ่นนี่
กินยาไปสุดนึงแล้วเด้
<laughs> แลมันน้ำหนักเลย เอามีบ่
มีดุง
เออตัวเดียวตัวเดียวนี่บ่
บอ สามตัว <laughs> ลู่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  บอกให้เอาหนังยางมัด ในหนังยางในเป๋ามี มัดให้มันตูไว้ ปลาจะได้ไม่ร่วงเสียดายปลา เห็นไหมหนังยาง
นิด
เงียบ เอ้ามีเสย
เอ้า โอ้สมิธกิรี
เอา เจ้าถิ่น
ไปค้างงัดก็พอตัวสองตัวอยู่นะ
โดด นั่นน่ะมาแล้ว
ผมก็ต้องวางโดนนะพี่น้อง ไปแห้งดีๆก็วางจะข้าวยกงัดว่างงัดเลย แต่ยังบ่ไหว
วางงัดวางงัดตายพอดี
วางงัดวางงัดบ่ไหวพี่น้อง
ไปละไปละ
เดี๋ยวพอตัวสองตัว นี่สิล่ะ
สามตัว นาเคไม่เคยพลาดทักช็อตเลย <laughs> เราได้ทุกช็อตเลย
ตลอดเจ้า
ติดตลอด
โอ้ อาจจะทั้งปากครับตอนนี้
<laughs> เม็ดปลาอย่างคือขึ้นในยอปุ๊บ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 เม็ดปลาอย่างคือขึ้นในยอ
ฮะ จะสอยบ่
จักบ่หู
กว้างอากาศ
ลู่เลยจัน
ปลาหมู
แต่หมู
ตัวนึงก็หลายบาทเลยพี่น้องปลาหมู
หัวเสียบ
ยุบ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 โอ้ยปูนี่พี่น้อง
โอ้ย โอ
โอ้
ปลาไหม
โห
ตัวเบลอเลย
ปลานะ
ปลาสร้อยตัวเบลอเลยอะ
โอ้เดี๋ยว
ไซส์4 เซนเลย
ตำย้อนยุบยุบยุบมาแล้วพี่น้อง มันคือทุกรอบนะทุกรอบมันจะบดย้อนจะบดตีแห้งปานนี้ครับ ตุ๊บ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 ไปเลย ก็มวยอยู่พี่น้องหันปลาติดครับผม
<laughs>
หันปลาบ่ติดนี่ครับร่อนแต่ร่อนแล้วแต่ร่อนอีกจนน้ำมันเบิดถังอะมีพี่น้อง มามันก็จังสิพอได้อยู่พี่น้องครับติดรอบละ2-3 ตัวนี่ก็พออยู่ได้ครับ อาจจะเป็นปุ่มเป็นโล2 โลจังซี่นะ แต่แบบนี้ก็พออยู่ได้ครับ มาบ่รอดฮะ
มาแล้ว โอ้ยปีกอุ้ย
โอ้ยพลิกออกไปซะเนาะ
นี่ อันนี้ก็เกือบครึ่งโลแล้ว3 ขีด 4 ขีด <laughs> ปลาขยงไม่เห็นเลยวะนะ
ได้ตัวเดียว
ขยงปลาแดงอะไรนี่ไม่เคยเห็น
แดงกับไข่แล้ว ปลาแดงมันต้องยังมันขึ้นหรือมั้ง
ประมาณนั้นแหละ
ปลาเนื้อครับ บ่ไหวครับยังมันขึ้นบ่กล้ายก
ย่าน
ยาก
ไกลบ้าน
มือพี่น้องมือแล้วมัน
เนาะ
ยากพี่น้องพักดีกว่ายุ่งหลายนะครับ พอนี้ก็เป็นนี่แหละหลวงตาแจ้งๆนะพี่น้อง
สบายใจก็เยอะ โอ้ยลมลมลม ฮึม นั่นน่ะ
ยังก็เป็นก็ได้ครับก็พออยู่ดอก บ่ได้ ค่าน้ำมันรถพี่น้อง
ปวดเอว <laughs> ปวดเอว เนี่ยบอกจะสู้ทั้งวันไง ไหวบ่
ปวดมันก็บ่ปวดมันดอกแต่เขาก็ มันยืนยากมันยืนในหินนะพี่น้องบางทีเหยียบเรามันเจ็บนะครับ มันยืนในดิน
เธอยืนดินเลย
ยืนเหยียบหินอยู่นี่
โอ้ยดูน้ำมวนนี้เนี่ยมาก่อนเป็นม้วนเลย
เอามาปลามาทำบ่
โอ้
คือบ่มาล่ะปลา
มาสองตัวหนึ่ง โอ้ยตัวปลาไหม ยาวปิดลิด
ใครไปแล้วมั้ง
<laughs>
ใครออกไปแล้วล่ะ
ยาวปิดเลยอะตัวปลา
อยู่นะ
โอ้ปากกา
มีไหมจ๊ะ
นี่เกือบ ดีนะโดดไม่พ้นนะ ดีนะจ๊ะที่โดดไม่พ้นนะจ๊ะ
โดดตรงๆคือมันโดดทั้งไปกัน
<laughs> แต่โดดเชียงกันมาเหลือ
เอาว่าท่าน มันโดดถึงตรงแล้วพี่น้อง บางทีก็บ่หูโตเพราะน้ำมันพัดนะครับ
น้ำมันแรง
น้ำมันแห้งครับ เหนื่อยย่อไปถึงโตบางทีก็บ่ หูปลา บ่คือน้ำ ไหลบ่แห้งสิเอื้อยๆซั่นพี่น้อง ย่อถือปลานี่ก็โดดละ
โอ้
ตัวน้อยไปแล้วล่ะ
โอ้ย ตัวน้อยปลาละตัวโตตามไปเสย แสดงว่านาทิตไม่ว่างเหรอไม่เห็นมี
ฮะ
นาทิต
บ้านเขาบ้านหยังนะ วางมานำกันนะ โดดบ่ เกี่ยวไหมเกี่ยวไหม ลงมา รามหน่อย เกี่ยว
อ๋อมันติดเหงือก
เกี่ยวสองรอบพ่อแล้วมันเสียบไปเกี่ยวมันไปพี่ตัวมันหน่อย
มันหลายตลบไง <laughs> ติดเสย นั่งก่อน
หนึ่งตัวผ่านสอง
หนึ่ง สอง
ตอนนี้ละ
<laughs> ซ้ำนี่แหละ <laughs> คือเอาซ้ำนี่แหละ คือมาซ้ำนี้
ต้องมีหลายกว่านี้แหละพี่น้อง
เออแบตเตอรี่มีไว้แล้วเด้อ
สิบ
นี่มาแล้วโอ้ย
อ๋อติดตามพี่น้อง โอ้
พลิกไปสับ
ยใจหน่อยเนาะ ไปแล้วครับพี่น้องครับจะได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ใจหายพี่น้องเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม